สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพี่ พบเจอกันเหมือนเดิมพี่ 094 757 0556 นะครับพี่ add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะ เราก็ยังมีพระเครื่องสวยๆนะพี่นะให้เลือกชมกันเหมือนเดิมนะครับพี่ครับ ช่องผมช่องต้นลาม่านะครับพี่จะโทรพี่จะ add LINE ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะครับ 094 757 0556 นะครับพี่ต้นลาม่านะครับพี่ สร้อยงาครับ พี่ดูนะ สร้อยงานี่เม็ดใหญ่ๆเลยนะ พี่งาทุกเม็ดนะครับและเขาร้อยสร้อยมาให้แล้วนะ หัวก็งานะพี่งาทุกเม็ดนะ พี่ดูครับ เม็ดใหญ่ๆเลยพี่ดูครับ นี่ เม็ดใหญ่นะพี่นะ สร้อยงานะครับเม็ดใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับพี่ เม็ดใหญ่ๆเลยพี่นี่สร้อยงาทุกเม็ดนะครับ ขึ้นคอได้เลยครับพี่ดูครับ แล้วสวยด้วยครับ สวยด้วยพี่ขึ้นคอได้เลยครับ ขึ้นคอได้เลยร้อยมาให้แล้ว นี่ครับ เส้นนี้ 3,500 บาทครับ 3,500 บาทครับพี่สร้อยงาครับ สิงตาไฟหลวงพ่อหอมครับพี่ สวยมาก สิงตาไฟหลวงพ่อหอมครับพี่ ยกชุดเลยครับ ขอ700 บาท700 บาทครับพี่ เบาๆครับเบาๆ สิงทรงเครื่อง หลวงพ่อเดิมครับเป็นงาแกะนะพี่นะเป็นงานะครับ เมื่อกี้สิงตาไฟก็งานะครับ นี่หลวงพ่อเดิมครับเก่าปึ๊กเลย ขอ700 บาทครับพี่700 บาทครับพี่ เขี้ยวเสือไฟพี่จับกระเช้าอ่ะ นี่ อย่างสวยเลยนี่ครับ สวยมาก เขี้ยวเสือไฟ700 บาท700 บาทครับพี่ เขี้ยวเสือพระปานครับ สวยนะครับ ตามลูกเต๋าเลยนะครับ จานเพียบ สวย700 บาท700 บาทกับพี่โอนเงินสดแล้วส่งให้ฟรีนะครับพี่เก็บปลายทางนะเราบวก50 บาทนะครับพี่เก็บปลายทางไปรษณีย์เป็นคนเก็บนะครับเราไม่ได้เป็นคนเก็บนะครับพี่ นะครับเก็บปลายทางพี่ก็ต้องยอมเสียให้ไปรษณีย์เนาะค่าบริการไปรษณีย์นะครับพี่ พ่อเกษมครับองค์ขนาดนี้พี่ดูครับ สวยปีหนึ่งกว่าเนี่ยครับพี่ พ่อเกษมเขมโกครับ เห็นไหม ปีหนึ่งกว่าสวยมาก นี่ครับ900 บาทมีอยู่2องค์ครับอันนี้องค์ที่1นะอันนี้องค์ที่2หมดแล้วนะพี่ หมดแล้วมีเท่านี้นะครับได้มาแบบนี้ครับไปดูความสวยความคมนี่ครับ นี่ ไปดูครับความสวยความคม สวยมากจริงครับปี18เอา900 บาท900 บาทครับพี่ พญาครุฑงาแกะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยครับเลี่ยมเงิน 2,500 บาทจ้ะพี่ 2,500 บาทนี่เลี่ยมเงินมาให้แล้วนะ น่าใช้นะจ๊ะ น่าใช้นะพี่ นี่เขี้ยวเสือเต็มเขี้ยวหลวงพ่อปานพี่ สุดยอดแล้ว ตัวนี้ขอ 1,900นี่จับมาเช้าสวยๆเลย 1,900 บาทครับตัวนี้โอ้น่าใช้ครับพี่ น่าใช้มากๆน่าใช้มากๆนะครับพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วพี่ เห็นไหม หลังแบบ เอา600 บาทแล้วกัน แบ่งปันให้600 บาท นี่เหรียญหลวงนี่ครับ หลวงปู่ทวดนี่พี่เหรียญเลี่ยมทองเก่ามานี่สวยมากเลย นี่ครับ900 บาทจ้ะ พระเลี่ยมทองเก่ามาครับพี่ หลวงพ่อโสธรนี่พี่ผมตำรวจนี่สวยมาก โอ้โหพี่เอ้ยสวยจริง สวยสะดุดตาเลย สวยสวย นี่ พี่ดูด้านหลังครับ โอ้โหพี่เอ้ยสวยมากครับ เอา ขอ800 บาท 800 บาทครับพี่งากระเด็นพี่ ปลายงากระเด็นนี่ครับแก่พระพุทธครับพระเดิม โอ้โหนี่ขอ900พี่งากระเด็นครับนี่แทงเจ๊กเข้าไปเลย งากระเด็นนะ งากระเด็น เบี้ยแก้พี่ ดำปึ๊ดเลย นี่ หลวงปู่บุญ900 บาท900 บาทพี่ชอบพี่โทรพี่อะไรมานะจ๊ะ เสือพ่อปานพี่ นี่เสือพ่อปานดำปึ๊ดเลย เก่า หลวงพ่อปาน ตัวนี้ขอ700 บาท นี่อาจารย์เฮงไพวันครับพี่ ไม้เก่าแกะมือเลย อาจารย์เฮงไพวันโคตรสวยเลย ขอ900 บาทครับ25 ศตวรรษพี่ ลงยาหน้ากากสีทองครับ สวยมากมาก ขอ600 บาทครับพี่600หาเรื่องเงินพี่ เฉพาะปู่บุญครับ7อันนี้ครับเอา900 บาทนี่ครับ900พระกิ่งชินบัญชรครับปู่ทิมครับ เรียกเงินมาแล้ว900 บาทแล้วกันพี่เอา900ราคานี้เบาๆเลย แบ่งปันให้ 094-757-0556นี่พี่นะ นี่พี่หลวงปู่สุขครับสวยมาก ขอ600หลวงปู่นาค หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้จานเพียบเลย ขอ600หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนี่ จานเพียบ600 600 บาทนี่พี่นะ พี่ พอเดิมพิมพ์เอ ปึกเลย โคตรสวยเลย องค์นี้ขอ 1,000 บาท ขอ 1,000 บาทพี่ แบบบ้านกลางครับ มันแร่บาเลยพี่ สวยคม 600 บาทราคาเบาๆ600ครับ นี่พี่2497น่าใช้เนี่ยปู่ทวด สวยมากพี่พิมพ์ใหญ่หูขีดนี่ สวยสวย นี่ครับสวยจริงครับโหยิ่งหลังยิ่งสวยครับพี่ นี่ ขอ600พี่ท่านใดพี่ชอบพี่ทักมานะ นี่ครับกะลาตาเดียวแกะลาหูอมจันทร์จ้ะ นี่หลวงพ่อน้อยจ้ะ600พระเชวัตจ้ะพี่ เบกทองด้วย อสุทัศน์ขอ700กูว่าใหญ่ชัยมงคลพี่น่าเก็บนะเนี่ยเดิมๆเลยนี่ ขอ600พี่600แล้วหลวงพ่อจาดพี่น่าใช้ครับน่าเก็บพิมพ์แต่งด้วย พ่อจาดบางกระเบา ขอ900 บาท สวยมาก EP นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ